ข่าวบอลวันนี้ใน หนึ่ง นาที สรุปข่าวเด่นตลาดลูกหนังรอบโลก เอเวอร์ตันเล็งยืมแจ็คกรีลิชจากแมนซิตี้ แต่ไม่ใช่แค่พวกเขานะ ทั้งนิวคาสเซิล แอสตันวิลล่า ท็อตแนม หรือแม้แต่ซาอุก็อยากได้เหมือนกัน แมนยูได้ข่าวดีหรือไม่ดี ราสมุสฮอยลุนด์ปฏิเสธย้ายทีม ยืนหยัดสู้กับปีศาจแดงต่อ ส่วนวิกเตอร์โอซิมเฮนก็ปฏิเสธข้อเสนอเงินสูงจากอัลฮิลาล ตอนนี้ยูเวนตุส เปแอสเช เชลซี และแมนยูตามจีบกันเต็ม เรอัลมาดริดบรรลุข้อตกลงคว้าตัว Mastantuono กองกลางดาวรุ่งจากริเวอร์เพลทด้วยค่าตัว สี่สิบห้า ล้านยูโร และค่าฉีกสัญญาสูงถึง หนึ่งพัน ล้านยูโร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตามองสุดๆ ขณะที่โจบเบลลิงแฮม ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปี เพิ่งย้ายซบดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัวสถิติใหม่ของสโมสร แถมมีลุ้นลงคลับเวิลด์คัพด้วย สุดท้ายโปรตุเกสผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกครั้งที่สอง หลังดวลจุดโทษชนะสเปน โรนัลโดถึงกับร้องไห้ด้วยความปลื้ม นี่คือความภูมิใจของชาติจริงๆ